ได้ไหมคะ เริ่มหรือยังคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ
อยู่ที่สวนค่ะ
สวนหลังโรงเรียนนะคะ วันนี้เราพาบรรยากาศ
วิไลค่ะหลังวิไลค่ะ
13 องศานะคะ เราพาเด็กๆมาทำอะไรกัน
ปลูกผักสวนครัวค่ะ
ปลูกผักสวนครัวนะคะ ไว้ให้เด็กๆลักไปขายนะคะ เพราะว่าไปลักไปขาย เอาไปทำกับข้าวกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีใครทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้เด็กๆ ใครบ้างนี่แนะนำตัวให้เพื่อนดูหน่อย คนสวยที่กำลังถือเสียมอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับ ทองเขียววรนาถชื่อเล่นชื่อฟิลสาขาการบัญชีครับ
โอ้โห ส่งเข้าประกวดนะคะ
สวัสดีค่ะถือน้ำยกลาดค่ะ ชื่อปีใหม่นะคะ การบัญชีค่ะ
สองคนนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อธิดาวันสาขาการบัญชี
การบัญชีส่งเข้าประกวดนะคะ คนต่อไปค่ะลูก
เรียกการบัญชีนะคะ สาขาการบัญชีค่ะ
การบัญชีนะคะ อันนี้คือแปลงของการบัญชีนะคะ ถ้ามันจะเกิดมันจะสวยมันก็อยู่การบัญชีนะคะ เรา
มันต้องอยู่กับคนกดนะ
มาค่ะตามมาค่ะ ตามมาอันนี้ทำอะไรคะ
ตะไคร้ค่ะ
ปลูกตะไคร้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปักตะไคร้นะคะ ไม่สามารถทำให้ฝนตกได้อีกเลยนะคะ
น้ำท่วมอาจารย์รุ่นนี้น้ำท่วม
ก็น่าถ่วงกับ แหลก
ถ่วมพี่ไล่เลยค่ะบ่ถ่วมตะน้ำบ่ถ่วมตะนี่
มาค่ะตามมาต่อไปค่ะ พนักงานกลของเรา
ไม่เห็นขาเนี่ย
พนักงานกลของเรานะคะ
เอา
อันนี้คือกล
กลล่อง
ทำอะไรลูก
กลปลูกตะไคร้ค่ะ
ปลูกตะไคร้นะคะ กลให้มันลึกๆนะคะ มึงสันโหลดจ้ะสัน
ไป
มาแปลง
เป็นที่มา
ตอนนี้เขากำลังถ่ายทำวิดีโอ
มีทุกสัตว์เลย
สารคดีสัตว์โลกมีทุกสัตว์เลยนะคะอันแนะนำตัวหน่อยคนมาใหม่พรีเซนเตอร์ของโรงเรียนเรานะคะ ชื่ออะไรคะลูกขา
ชื่อแพทค่ะ
ชื่อจริงค่ะ สาขาอะไรคะส่งเข้าประกวด
นางสาวไม่มีศรีสวัสดิ์ค่ะ สาขาการบัญชี
อ๋อโอเคค่ะ คนต่อไปค่ะคนสวยของเราพรีเซนเตอร์ชายหล่อนะคะ
อีใหม่ ไปหดน้ำ
แนะนำตัวค่ะลูก ไม่ได้ยินเลยค่ะลูกค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายเดชวัฒน์ทองโคตรเรียนสาขาการบัญชีครับ
ไม่ต้องบิดก็ได้นะคะ ไม่ต้องบิดขนาดนั้นก็ได้ลูก แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ทิติชยาดำขันค่ะ สาขาคอมพิวเตอร์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรณี วงศ์คอน สาขาการบัญชีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิยา สาทอง สาขาคอมพิวเตอร์ คนสวยยังไม่แนะนำตัวเลยค่ะลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงพิจิตา คงวุฒิค่ะ เรียนสาขาคอมพิวเตอร์
เอาพวกที่เป็นฮอยมัดไปด้วยนะไอ
เดี๋ยวนี้
สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักริด นวรัตน์ครับ
เป็นใครมาจากไหนคะ สาขาอะไรคะ
คอมพิวเตอร์ธุรกิจครับ
มาช้ากว่าเพื่อน 10 ถังนะคะ ตอนนี้ได้แค่สองถัง ลากไปค่ะ ลากไปค่ะ
ลากไป
เดี๋ยวนี้สิปลูกอีกนะ